คุณริวนั้นพยายามจะสื่อสารอะไรกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นและในตอนนี้คุณริวก็กำลังสอบถามวันเดือนปีเกิดจากครอบครัวนี้อยู่เพื่อค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกเขาต้องมาพบกับเรื่องหนักใจแบบนี้
ไม่ทราบนะฮะ คำถามครับ ได้ไปเกี่ยวข้องกับการทำแท้งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปทำเพราะอะไร
คือตอน
เขาอยากฟังแค่นี้
นั้นยังไม่พร้อมค่ะเพราะแม่ยังไม่รู้อะ
ยังไม่รู้และยังไม่พร้อม
ค่ะ
เราต้องตอบตรงๆนะเคสนี้จริงๆเนี่ยทำไมเขาถึงเกี่ยวข้องกับ3คนนี้ดูชาร์ตนี้นะครับ คนนี้เกิดวันที่30 เมษายนเกิดตอนปีวอก ชีวิตคนนี้มีแต่เรื่องร้อนๆทำอะไรร้อนไปหมดเลยเพราะถือว่าแย่งเขามาเกิดในเมื่อเขาไม่ได้เกิดเธอก็ไม่น่าจะได้เกิด ต่อมา ผู้หญิงคนนี้เกิดวันที่3ปีมะเสง รถของเขาใช้ทั้งสองคันคนลูกใช้703คนแม่ใช้2 3 3ตัวนี้ตามหมดเลยนั่นหมายความว่าทั้งคู่เป็นดวงวิญญาณเด็กที่ตามอยู่ครับ
3
เพราะนั้นตอนที่คุณมาเขาก็มาด้วยแล้วก็อยู่ที่นี่
ตอนนี้อยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่กับผู้หญิงครับ
ตรงไหนครับคุณริวตอนนี้เด็กคนนี้อยู่ตรงไหน
เรื่องจริงอยู่ตรงนี้
และสิ่งที่คุณริวเห็นในตอนแรกนั้นก็คือวิญญาณของเด็กที่ผู้เป็นแม่เคยไปทำแท้งเมื่อสมัยยังเป็นวัยรุ่นนั่นเอง
คือคุณริวกำลังจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณริวเห็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างขอโทษนะอยู่ตรงนี้ ข้างๆเนี่ยแหละ
นั่งอยู่เนี่ย
เป็นสี
ดำ
ดำ
ครับผมยืนยันในสิ่งที่ผมเห็นแค่นั้น ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงโดนหนักสุด หรือมีความรู้สึกได้มากสุดเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เกิดในปีนักษัตริย์ที่มีอิทธิพลต่อความรักคือปีงู คนไทยบอกว่าฝันถึงงูมักจะได้คู่ครอง เพราะฉะนั้นเนี่ยงูเป็นสัตว์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความลึกลับอยู่แล้ว เขาทวงถามความรักที่เขาต้องสมควรได้
เดี๋ยวผมถามนิดนึงคราวนี้ในสถานที่เนี้ยมันเป็นสถานที่ที่จะว่าไปก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายแล้วด้วยความที่เป็นวิญญาณเด็ก เขามีพลังมากพอในการที่จะมาตรงนี้ได้ครับวิว
มันไม่ได้เกี่ยวกับพลังครับบางทีเราเสพหนังมากเกินไป
อืม อ่า
พี่ป๋องจะเห็นว่าก่อนที่เราจะทำรายการทุกครั้งเนี่ย
ครับ
เราจะต้องไหว้
อ่าใช่
ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ก่อนเพื่อที่จะเป็นการขออนุญาตให้เขาเข้ามา
ครับ
แต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะกั้นอย่างเดียวไม่ได้คือ หนี้กรรม
คือเราอาจจะต้องแยกความเข้าใจแบบนี้เลยไหมฮะคือหมายความว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่เนี่ยเจ้าที่ที่อยู่ที่นี่ก็จะปกป้องที่นี่
อืม
แต่ไม่ได้ปกป้องบุคคลที่มีกรรมซึ่งตามคุณมาแต่ชาติไหนเราไม่รู้ถูกไหมฮะ
แต่ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกปักไม่ได้ถ้าคนนั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกัน
อืม
ลูก้าบอกได้เลยว่าคนในบ้านนี้ยังไงก็ต้องเจอว่าเขาอยู่ในบ้านด้วยเพราะเลขที่บ้านนะครับ4หน้า4หลังคนจีนซี่แปลว่าไม่ดี หมายถึงตาย13ตรงกลางคือสิ่งที่มองไม่เห็นแปลว่าเขาอยู่ในบ้านกับคุณแน่ๆเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะรู้ว่าเคยมีใครเห็นเป็นลักษณะพลังงานหรือเห็นเป็นเด็กเห็นอะไรวิ่งอยู่ในบ้านมีไหมฮะ
เคย
เคย
คุณเบิร์ดเคย
เคย
คุณเห็นได้ยังไงเห็นยังไง
เห็นเป็นแบบหางตาใครวิ่งผ่าน
ลักษณะเป็นยังไงฮะ
เป็นเงาครับ มันเหมือนว่า
สี
สีดำวิ่งไปเลยวิ่งผ่านไปเลยแล้วเราก็เดินไปดูหลังบ้าน
เป็นเงาดำ
ก็ไม่มี
ไม่มีเพราะว่าที่ทางที่มันวิ่งไปมันเป็นกำแพงครับมันวิ่งหายไปเลย
คราวนี้ด้านของคุณแม่นี่จะต้องทำยังไงครับถึงจะช่วยบรรเทาได้ครับคุณแม่
คือต้องทั้งครอบครัวครับไม่ใช่แค่คุณแม่ครับก็คือผมคงต้องให้ไปขอขมากรรม
ทำอะไร ครับ
คือ
แต่ตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะเผยแพร่ผ่านทางรายการได้
อ๋อ
เพราะเนื่องด้วยว่าอันนี้พูดตรงๆนะ
ครับ
คนเราเนี่ยเมื่อมีทางออกมักจะไม่กลัวการทำผิด เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสงวนที่จะแนะนำหลังรายการ
อืม
อ๋อ
นะครับผม ส่วนคุณแม่เองระวังหลังให้มากนะ อาการปวดหลัง นะครับ คุณจะหนักตัวขึ้นเรื่อยๆเพราะเขาไปไหนก็ไปกับคุณด้วย
ใช่อยู่มันอยู่ตลอด
เหมือนที่คุณรู้สึกใช่ไหมที่คุณรู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างๆ
ใช่ บางทีมาก็หนักรู้ว่าหนักในใจ
ตลอดเวลา
เขาก็ถึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยไง
ผมขอสุดท้ายก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าวิญญาณ เด็กที่คุณทำแท้งเมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้จริงๆเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเขาฮะ เชิญคุณพ่อก่อนแล้วกันครับ
ถ้าอยู่อย่างนี้ก็ พ่อขอโทษ พ่อขอโทษ
วันนี้แหละครับอยากจะบอกอะไรกับน้องฮะ
ค่ะ ก็คือขอโทษเขาอะค่ะก็คือ ที่ยอมมาออกเนี่ยก็อยากจะให้ คือย้อนไปเมื่อเป็นวัยรุ่นนะคะถ้าใครเกิด เหตุการณ์แบบเนี้ย ท้องพ่อแม่ไม่รู้เนี่ยยอมให้พ่อแม่ด่าเหอะอย่าไปเอาออก เพราะว่ามันทุกข์ทรมานมากเลย นี่ยอมแบบไม่มีใครรู้นะญาติพี่น้องก็ต้องรู้วันนี้แหละก็ ขอโทษเขาค่ะ
และตอนนี้คุณริวก็กำลังทำพิธีโดยการทำน้ำพระพุทธมนต์เพื่อชะล้างความหม่นหมองให้กับครอบครัวนี้ที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับการทำแท้งแต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถแก้กรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองได้
หากดวงจิตของเด็กผู้นั้นอยู่ณที่นี้ขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญ และได้โปรดเปิดทางให้แก่กายสังขารของหญิงผู้นี้ด้วยเถิด
และในขณะนั้นเองจู่ๆผู้เป็นแม่ก็ร้องไห้ขึ้นมา
พระบารมีขององค์หลวงพ่อโสธร
ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับตอนที่เธอเล่าให้ฟังว่านี่คืออาการที่ผีกำลังสิงร่างของเธอซึ่งเธอ
รักษา คุ้มครองกายสังขารของ นับจากนี้ไปขอให้พุทธบารมีของท่าน
ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกที่เกิดกับตัวเองได้เลย
ให้แก่กายสังขารนี้ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขด้วยเถิด หากเวรกรรมอันใดที่ติดตามแด่กายสังขารของหญิงผู้นี้ ขอให้เวรกรรมเหล่านั้นได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมขอให้หญิงผู้นี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิด พอได้แล้ว พอได้แล้วเอาโหสิให้เขาเถิด อะไรที่พลาดพลั้งผิดไปแล้วจงให้อภัย เธอจงไปในวิบากกรรมของเธอได้แล้วมิฉะนั้นเธอจะไม่ได้ผุดได้เกิด เข้าใจไหม หากมีวาสนาก็ได้เกิดร่วมกันหากไม่มีวาสนาก็ไม่ได้อยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นอภัยได้ให้อภัย เราจะให้เขาขอขมากรรมเธออย่างเป็นทางการ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้เราเชื่อกันว่าวิญญาณของลูกเธอที่เคยไปทำแท้งมาได้เข้ามาสิงร่างเพื่อสื่อสารให้เธอได้รู้ว่าผลกรรมจากการทำแท้งในครั้งนั้นจะติดตามตัวของเธอตลอดไปเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเธอกันดีกว่านะครับ
อันนี้ให้พ่อกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปพรมน้ำมนต์ อันนี้เอาคืนครับ
มันตรงอ่ะ
โยนนั่งดูดิ
ความรู้สึกนี้เป็นยังไงฮะคุณนิดฮะ
อยู่ดีก็อยากร้องไห้ขึ้นมาเฉยๆแหละ
รู้สึกมีใครเข้ามาในร่างกายเราไหมฮะ
เหมือนเขาอยู่ในตัวเราอะ
หมายความว่าพอคุณริวทำพิธีปั๊บเนี่ยแล้วก็สื่อออกไปเนี่ยคุณก็สามารถรู้สึกได้เลยสิ่งนั้นออกมาทันทีเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณบังคับได้ไหมครับ
มันร้อง
แล้วหลังจากที่คุณริวทำพิธีแล้วคุณริวคุยกับเขาแล้วเนี่ยตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับคุณริว
ไม่รู้ นี่
บอกเขาเฉยๆ
ตอบไม่ได้แค่บอกเฉยๆทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขา
แต่เขาจะเอาโหสิหรือเปล่าอยู่ที่ตัวเขาถูกไหมฮะ
วันนี้ผมแค่บรรเทาให้แต่ที่เหลือกรรมใครกรรมมัน ต้องไปทำด้วยตัวเอง
ตามความเชื่อของศาสนาพุทธเนี่ยนะฮะ เวลาที่เราทำกรรมเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยจะกลับมาหาคุณแน่นอนไม่ว่าช้าหรือก็เร็ว นะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับประชาชนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับทั้งประเทศไทยเนี่ย จะต้องเคยประสบกับลักษณะของการกระทำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำแท้งนะครับสิ่งที่กลับมาจากสิ่งที่คุณเนี่ยไปทำมานะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตั้งสติให้ดีนะฮะเพราะว่าผมถือว่าครอบครัวนี้เนี่ยยังโชคดีมากนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยนะที่ทำกรรมเนี่ยจะโชคดีลักษณะแบบนี้นะครับมีสตินะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับครอบครัวนะฮะทั้งคุณพ่อคุณลูกนะครับแล้วก็คุณแม่นะครับก็คือครอบครัวสกุลนีแล้วก็ขอบคุณคุณดิวจิตสัมผัสนะฮะเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ ยินดีด้วยนะแม่เขา
เดี๋ยวเราจะเบรกกันสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ